เราระลึกถึงในสมัยที่ ก่อนที่จะได้ไอ้พุทธศาสนาคืนที่อินเดียเนี่ยใครเป็นผู้ดูแลไอ้ใครเป็นผู้สู้ เอาชีวิตแรกมาชีวิตแรกมาของใครล่ะเราเลยว่างั้นนะ นั่นแหละ ท่านธัมมะปาละ เป็นอนาริกะ หมายถึงผู้บวชที่ถือศีลแปดนี่แหละ ท่านธัมมะปาละนี่นะ นั่นแหละ คุณอานันทานี่สู้อยู่ที่นู่นอยู่ที่ไอ้ ประเทศไอ้ศรีลังกานู่นนั่น อันนี้ก็เป็นคนศรีลังกาเหมือนกันนะ โอ้นี่เป็น เขาเรียกว่ามหาบุรุษจริงๆนะท่านคุณอานันทะนี่นะ ท่านธัมมะปาละนี่นะกับคุณอานันทะนี่นะมหาบุรุษจริงๆนะ ถ้าไม่มีท่านธัมมะปาละนี่ รับรองเลยว่าพวกเราไม่ได้นั่นคืนมานะ ไม่ได้สถานที่ประสูติแต่จะรู้แสดงธรรม ไม่ได้คืนทุกจุดเลยนั่นสถานที่ที่สถานไม่มีโอกาสได้คืนนะ ถ้าไม่มีท่านธัมมะปาละ ท่านตั้งจัดไว้ว่า จะรีบสร้างคุณงามความดี ให้เร็วที่สุดเพื่อปกป้องศาสนาพุทธ ทำงานแล้วก็จะรีบตายรีบตายแล้วก็จะรีบเกิด จนครบ 5,000 ปี ถ้าบอกว่า ท่านธัมมะปาละ ท่านตั้งจัดอย่างนั้น เราก็ยังนึกตึกตองอยู่เนี่ยเราว่างั้น ว่าไอ้ผู้ที่สู้อยู่เดี๋ยวนี้ในประเทศไทยเราเนี่ย เป็นท่านธัมมะปาละมาเกิดหรือไม่เราเลยว่างี้ เพราะเราไม่มีญาณอย่างชาติเหมือนพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์นี่เราเลยว่างั้นนะ ถ้าไม่สู้จริงเนี่ยเอาชีวิตแรกเอาชีวิตได้เลยเราว่างั้นนะ นั่นนะเราไม่ได้เข้าไปก้าวก่ายหรอกเพราะเราไม่ได้ฟังธรรม และระบบพื้นๆเราเลยว่างั้น ลูกศิษย์เขาพูดให้ฟัง ในรถในอะไรเวลาที่เราไปธุระ เขาก็เปิดนี่ให้ฟังเล็กน้อยก็เราไม่ค่อยได้สนใจ เพราะเราเป็นพระป่าในภาคปฏิบัติ นี่จะพูดถึงไงถ้าไม่มีท่านธัมมะปาละนี่ เราจะได้สถานที่ประสูติแต่จะรู้แสดงธรรม และสถานที่นิพพานคืนเลยนั่น แหละเวลาเราไปคบไปคุยไปเราไปไอ้กราบครูบาอาจารย์ คุกคีอยู่กับครูบาอาจารย์พักหนึ่งนี่แหละกี่ทำเงาไม่เสลียง คนนั้นก็มาคนนี้ก็มาครูบาอาจารย์ผ่านไปผ่านมาก็เลยเล่าให้เราฟังเรื่องนี้แหละเรื่องไปอินเดีย โอ้ยผมไปอินเดียนะ ผมไปเที่ยวอินเดียนะอาจารย์น้อยเคยได้ไปโอ้ยผมคงไม่มีโอกาสหรอก เพราะผมเป็นพระป่าหลวงปู่มั่นไม่เคยไป ผมก็เลยไม่อยากจะไป แม้ผมอยากไปอยู่ผมก็ไม่ได้ไปหรอกเพราะผมไม่มีเงิน <laughs> ไปไหนผมก็เดินเอานอกจากผมจะเดินไปอินเดียนู่นแล้วว่างั้นถ้าผมอยากไปจริงผมจะเดินไปอินเดียนู่นแหละเพราะผมไม่มีเงินไม่มีเงินเหมือนพ่อแม่ครูอาจารย์แม้แต่ตังแดงเดียวจะว่าแต่สลึงเลยก็ไม่มีในย่าม <laughs> เราว่าอย่างนี้ เห็นว่าอุ้ยนี่นะ เนี่ย ผมเอานี่มาเนี่ย เห็นไหมล่ะ เอาอะไรครับนี่ให้ผมดูหน่อยที่ว่ามาจากอินเดียว่า นี่ดิน จากสถานที่ประสูติตรัสรู้แสดงธรรม ในสถานที่นิพพาน เป็นดินนะว่า บอกผมเอาดินมานี่ไปเวลาไหนก็เอาดินมา เพื่อเป็นมวลสารในการสร้างพระ ออกจำหน่ายให้กับลูกศิษย์ลูกหา อุ้ยขลังจริงๆนะว่าอย่างนี้นะอุ้ยนี่เวลาไปแล้ว เขาดีขนาดนั้นเฉลยว่า เราก็ซื่อเนาะ เขาดีขนาดนั้นเฉลย ทุกจุดทุกจุดเขาเอาถวายครูบาอาจารย์ที่ไปกราบสถานที่มหามงคลขนาดนั้นเลยอุ้ยไม่ละมันว่าผมขโมยเอาว่ะเอ้า เราก็ตรงหน่อยนะเอ้าอย่างนั้นท่านก็ต้องปาราชิกที่ว่าจะ พระ10 กว่ารูปหน้าถอดสีเลย อย่างนั้นท่านก็ต้องปาราชิกที่ ห้ามมาจกไหมเนี่ย ท่านเอามาเยอะไหมล่ะถ้าเกิดว่าเขาฟ้องร้องแล้วท่านต้องปาราชิกนะเนี่ย มันจะขังได้ยังไงเนี่ย ผมก็นึกว่าไปด้วยความเคารพเทิดทูน นั่นได้ไปกราบสถานที่มหามงคลสถานที่สี่สถาน สังเวชนียสี่สถานนั่นที่พระเจ้าทรงบัญญัติ ถ้าได้ไปกราบ ไปไหว้ ด้วยความศรัทธาเมื่อตายลงขึ้นสู่สุคติภูมิเข้าสู่สุคติภูมิ อันนี้ท่านไปนี่ด้วยความศรัทธาไหมล่ะ ไอ้หอเจือดนี่เกือบบงแตกนะวันนั้นนะ มีแต่ท่านพระครูทั้งนั้นนะ พระเถระนุเถระท่านผู้ใหญ่ ไอ้เราก็ซื่อหน่อยไง เราพูดตรงๆเลยนะ เอาก็นั้นมันก็ต้องปาราชิกเนี่ยมันก็ใช่จริงๆนะลูกนะ เราต้องเข้าใจด้วยที่ มองรอแต่คือเจตนามาลามกจกก็เปลี่ยนอยู่แล้วเนี่ย พอเขาไม่มีก็ปั๊บ โอ้ยนะอาจารย์น้อยเพิ่นว่า เป็นหลุมใหญ่เลยนะ ต่างคนนี้ไปก็ไปเอาตัวนี้ก็ไปเอาไปขโมยเอาไป ตัวนะลูกนะ หลักธรรมวินัยมีอยู่นะ ไม่ใช่ว่าหลวงปู่นี่มาจากย่องครูบาอาจารย์นะ นั่นแหละไปด้วยความเคารพไปกราบไปว่าก็เป็นบุญกุศลแล้ว แล้วไปทำไมจึงไปแบบนั้น ถ้าเกิดเขาฟ้องร้องล่ะ บาทเดียวเท่านั้นดูห้ามมาจบเนี่ย นั่นแหละดินนั้นเขาฟ้องร้องราคาเท่าไหร่ล่ะถ้าเกิดว่าเขาฟ้องร้องราคาสูงเลยพระต้องขาดจากการเป็นภิกษุเลยนะนั่นแหละขาดจากการเป็นพระเป็นภิกษุเลยนะ เราต้องเข้าใจด้วยที ยังมาตัวเองเลิศตัวเองประเสริฐได้เป็นสถานที่มหามงคลได้ไง เกือบองแตกนะเราปุ๊บปั๊บอ้าวอย่างนั้นน่ะไปเข้าไอ้สังฆกรรมกันทำไมล่ะเราก็ว่างั้นน่ะ มาสวดปฏิโมกข์นี่มารวมกันอยู่นี่ ไม่ใช่ว่าพระก็ต้องปาราชิกหมดเลยเหรอเนี่ยผมไม่เล่นด้วยนะหรอกว่าพูดแล้วก็ขึ้นไปข้างบน เกิดวงแตกนะ เขาก็เลยว่าเราไม่เอาหมู่ไม่เอาพวกอุ้ยนี่ ไม่ใช่ว่าผมไม่ได้เอาหมู่ไม่เอาพวกไม่เอาคณะแต่ว่ามันผิดก็คือว่าผิดนะจะว่าไงอ่ะเขาก็เลยว่าอย่างเงี้ย ก็ต้องไปขโมยเขาเนี่ย คือเจตนานั้นมันก็ส่งผลแล้วนะลูกนะนี่เจตนานั้นมันส่งผลแล้วนะ มันคิดในทางที่จะไปลักขโมยคนนั้นคนนี้แล้วก็ทำอย่างนั้นจริงๆเนี่ยอย่างนั้นพระที่ไปอินเดียที่ไปขโมยไอ้ดินในสถานที่ที่สถานนี่จะต้องปาราชิกทั้งหมดไหม นี่เอามาพิจารณาตัวนี้หน่อย หรือว่ายังไงเอา หรือก็จะค้านอีกหรือพ่อแม่ครูอาจารย์จะค้าน โอ้จะดินแต่สถานที่ที่สถานเอามาสร้างวัดมาสร้างเครื่องรางของขลังออกจำหน่ายนะตอนนี้อุ้ยนี่ไม่ใช่ธรรมดานะว่า เห็นไหมล่ะ ใครครูใครบาไหมล่ะ ใครตัวเองไหมล่ะ จะบอกว่าเรานี่ประมาทเจ้าจ้วงบุคคลครูบาอาจารย์อย่างนั้นอย่างนี้อีกเราพูดตามความเป็นจริง5 มาสุกนี่น่ะ5 มาสุก1 บาทนี่ ดินนั้นเอาเข้ามานี่ถ้าเกิดเขาว่าอ้าวมาฟ้องร้องนี่พระประเทศไทยนี่ไปขโมยดินเขาเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาฟ้องร้องจะว่าไงอ่ะ นั่นแหละกฎหมายของเขาเป็นยังไงแหละ ถ้าเกิดว่าดินนั้นเขาคิดราคาแพงเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านล่ะ พระเราไม่ต้องปาราชิกเลย หนูก็จะถามเลยนะ นี่คือวงแตกเลยนะเกือบวงแตกเลยนะแต่เราหนีก่อนเฉยๆนั่นนะ เป็นความจริงมันหลวงปู่พูดไหมล่ะ นี่ก็เจตนามาลามกจกเปรตแล้วนี่เจตนาเป็นอธรรมไม่ใช่เป็นเจตนาเป็นธรรมนี่ หรือจะว่าไง อย่าบอกว่าเราผิดอะไรก็เราผิดแต่ตัวเองไม่ตัวเองผิดแทบล้มบาดาตายก็ไม่ผิดนี่เรื่องของเรื่องมัน นี่ได้พวกนี้เวลาตายยังไปตกนรกหมดนะ คิดว่าจะรอดเหรอเอาหลวงปู่จะถามเลยนะ ฮะคิดว่าจะรอดเหรอรอดจากนรกเหรอ พวกเธอลงโลกไหมเป็นมหาโจรปล้นศาสนาไหมเป็นพระที่สมบูรณ์บริบูรณ์ไหม พอเราพูดขึ้นก็บอกว่าเราไปว่าหมู่ประมาทจับจ้วงหมู่ไปประจบคฤหัสถ์อีก ดูเข้าใจด้วยนะว่า เดี๋ยวนี้ศาสนาเราเสื่อมไปมากนะ เพราะ พระสอนให้อุบาสกอุบาสิกางมงาย ต้องเข้าใจอย่างนี้นะ งมงายสารพัดงมงายไปกราบพญานาคไปกราบภูตผีปีศาจงมงายเป็นร่างเจ้าเข้าทรง เวลาเสียเงินเสียทองเสียตัวเสียอะไรมาก็มาฟ้องร้องว่าถูกหลอกอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ตัวเองหลงตัวเองโง่ไหมอ่ะ พุทธศาสนาไม่ได้สอนให้พวกเราโง่นะลูกนะ นั่นแหละมีวัตวิกาเขาออกมา โอ้ยสู้เนี่ยก็สมควรที่ยกย่องสรรเสริญเขาสิไม่ใช่เป็นบ้ากันนี่ ที่หลวงปู่เคยพูดเสมอในสมัยก่อนๆนี่ที่บอกว่าพวกเหลืองห่มสัตว์เดรัจฉานพวกเหลืองห่มสัตว์เดรัจฉานถูกต้องไหมล่ะลูกเราก็ว่าอย่างนี้นะ จะให้เรากราบด้วยโอ้ยเรากราบไม่หลงแต่เป็นฆราวาสนู่นนะ ไปกราบพวกเปรตพวกผีพวกส้วมพวกฐานนี่เรากราบไม่ลงเราเลยว่าอย่างนี้ เราก็ต้องเลือกกราบที่เป็นพระแต่เป็นสมณะแท้ก็มีอยู่นี่ ไอ้พวกที่ด่าหลวงปู่ในเฟซใน YouTube ก็แสดงว่าไอ้มันเป็นกลุ่มเดียวกันกับพวกกลุ่มศิษย์พระเทวทัตกลุ่มไอ้พวกพระเลๆจามๆกลุ่มนี้เนี่ย นั่นน่ะไอ้กลุ่มที่ด่าเรานี่ พระเหมือนกันอุบาสกอุบาสิกาเหมือนกันเป็นกลุ่มเดียวกันที่พวกทำลายศาสนาผู้เดียวถีนอกรีดนอกรอยพวกมหาโจรปล้นศาสนา เราจะไปลงเขากันเหรอเราจะไม่สู้เหรอ นั่นเห็นไหมล่ะ